สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไพ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ มารับชมนะครับ เดินทางมาหาปู่เจ็ดสองครับพี่น้องนะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับท่านผู้ชมครับ มาหอดมาถึงแล้วครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศวันนี้กลับมาร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผม มาหอดมาถึงแล้วครับผมครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน รับชมมารับชมรับฟังนำกัน นะครับท่านผู้ชม ครับว่าปู่จะเน้นจะย้ำชุดใด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะสูตรในตารางที่ปู่ลงครับ อ่าก็เข้าสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับในสูตรในตารางศูนย์หนึ่งเก้าเนาะพี่น้อง งวดนี้มาฟังมาชมนำกันครับ ปู่ว่ามีสูตรไหมครับ ย้อนหลังเดินดีเนาะพี่น้องนะครับเนาะครับเดินหน้าจะเป็นจังไดนะครับมารับชม รับฟังนำกัน ครับ นะครับมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับผม ครับบรรยากาศนะครับเนาะสาธุเด้อนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พาไปขอพรนะครับเนาะองค์พระประธานใหญ่นะพี่น้องเนาะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมาขอพรขอโชคขอลาภ นะครับผม สาธุเด้อนะครับ ครับขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะครับยกมือถ่วมหัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับอวยพรขอพร นำกันนะครับนำพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะพี่น้อง เอาขอพรแล้วก็ไปหาปู่ท่านผู้ชม <laughs> ปู่อยู่อยู่พี่น้องนึกว่าปู่บ่อยู่มื้อนี้นะครับเนาะอู้บักม่วงน้อยพี่น้องครับบักม่วงใบโบกไหมครับอู้พูดนะครับผม หล่นใหม่ๆเลยที่พี่น้องครับนี่ครับหลายนะครับต้นมันอยู่นี่แหละครับผม พูดนะครับบักม่วงน้อยปู่ว่าก็เก็บเอาเด้อบ่าวเฒ่าสั่นนะครับเนาะก็เก็บไปยัดใบโบก ครับ บักฟ้าบ่ปู่ อืม นี่ครับมากก็ได้นี่แหละครับ เป็นบักไฟหรือบักฟ้าพี่น้องนี่ครับปู่ว่าธรรมดาปีที่แล้วดกกว่านี้ที่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้พี่นะครับ
ปูว่าต้นข้างในยังดกคักปูว่า
เต็มต้น นี่พี่น้อง นี่ครับอึ๊บโอ้ <laughs> ปูว่าชิมได้ห่อได้ครับธรรมดาปูกับ เอาไปเลยนะครับปูว่าเบ้าเทาเอาไปกินนะครับเนาะเอาไปแจกพี่น้อง ปีนี้ถือว่าบ่ดกนะปูเนาะมัน
ต้นข้างในกระดกบ่ค่ะปู
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
ก็สุดเจริญพรเจริญพร
สาธุนะครับท่านผู้ชม
ที่เก่าห้อย
มาครับมาฟังสูตรน้ำกันสูตรน้ำปูพี่น้อง
สูตรกับสูตรเก่าห้อยแหละ
ครับผม
อืม
แล้วก็มีสูตรใหม่ที่ว่าย้อนหลังเดินดีน้ำปูเนาะ ครับ
เอาให้เพื่อความมั่นใจ
เพื่อความมั่นใจ
เบิ่งเห็นกันจะจะ
ครับ
ค่ะ อันนี้แม่นหยังค่ะปู่เนี่ย
วิธีเฮ็ดสูตร
วิธีเฮ็ดสูตร
นี่สูตรนี่
โอ้ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ คือเอาหลักร้อยนี่
หลักร้อยสี่หนึ่งเจ็ด
แม่นเดี๋ยวเอาอะไรนี่ไม่ต้องเห็น
ครับปู
หลักสิบบน
ครับ
ถ้าบ่ได้อยากวิ่งกับบนล่างได้เลขสองตัวนี่
ครับ
วิ่งบนล่างได้นี่ หลักร้อยบวกหนึ่งนี่
ครับ
เอาหลักร้อยบวกหนึ่ง ได้ห้าหก
ครับ
มันออกห้าสองกับห้าห้านี่ถ้าวิ่งนี่ได้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับปู
งวดต่อมานี่หกเลยนี่เห็นป่ะนี่ถ้าวิ่งห้าหกนี่
ค่ะ
หกกับหลักร้อยก็ได้เด้อ
ครับผม
นั่นเห็นป่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ได้ <laughs> สองสามเด้งบน <laughs> หนึ่งสองสามสี่เด้งบนนะแต่เขาเจ้าให้เด้งวะ
ครับ
อันนี้ก็ <laughs> งวดต่อมานี่นี่หลักร้อยนี่หกบวกหนึ่ง
ได้เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดออกเจ็ดสามทั้งบนทั้งล่างนี่
ครับ ครับ
เจ็ดนี่เจ็ดกับแปดนี่แปดก็ได้หลักร้อยพร้อมเห็นป่ะ
ครับปู
ค่ะ
ถ้าวิ่งนี่วิ่งบนล่างนี่บ่ขาดทุน
ครับ
ได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบ
ครับ
อืมแล้วงวดต่อมานี่ เนี่ยแปดตัวนี้นี่แปดบวกหนึ่งอืม
ครับ
ได้เก้ากับศูนย์อืม เก้าหลักร้อยนี่ศูนย์แล้วเก้าได้สี่เด้งมา
ครับ
<laughs> ถ้าวิ่งบนล่างได้เลย
ครับผม
อืมต่อมานี่เก้านี่ เก้าบวกหนึ่งอืมเท่ากับศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับ
ออก นี่ออกศูนย์หกกับเจ็ดหนึ่งนี่
เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
ได้บนล่าง
ครับ
อืมแล้วงวดงวดมหันนะ นี่เก้าคือเก้านี่ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับ
ออกหนึ่งเก้า นั่นแหละ นี่ มาไปแล้วนี่ เออดีละหนึ่งเก้านี่
ครับ
ค่ะ
ออกหนึ่งเก้าได้ได้ตัวบนไปล่าง
ครับ
อืม งวดงวดงวดนี่นะ เขาหลักร้อยนี่ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งกับสอง
ได้หนึ่งกับสอง
แม่น
ค่ะ
ถ้านี้เนี่ยไปวิ่งบนล่างบหลุด
ครับ ถือว่าหนึ่งกับสองนี่เป็นเลขวิ่งได้เลยนะปูเนาะ
แมนวิ่งเลยนี่วิ่งได้ถึงหลักร้อยหลักยังไงบ้างนี่อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนี่
ครับ ครับ
นี่มันได้ได้สองต่อจิ
ครับ
งวดมันนี่ก็สองเด้งนี่หลักร้อยก็ได้นี่
ครับปู
นี่ศูนย์กับหนึ่งนี่เขาหลักร้อยพร้อม
ครับ
วิ่งบนล่างบ่ขาดทุน แต่เขาเจ้าหลายแมน
วิ่ง
นี่หากระมกกับบน
วิ่งหนึ่งกับสองครับพี่น้องครับเลขวิ่งนะครับ
แมนบนล่าง แล้วถ้าผู้ว่ามักวิ่งนั่น
วิ่งหนึ่งกับสองบนล่าง
ให้ไปเล่นใช้บน
ครับ
บนไปหลักสิบ มาห้าออกห้าสอง
ครับ
มาเจ็ดออกเจ็ดสามหลักสิบ
ครับ
มาศูนย์ออกศูนย์เจ็ดมาหกออกศูนย์หกมาหันมาหนึ่งออกหนึ่งเก้าห่อหลักสิบบนอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แมนถ้าไม่
เน้นเป็นหลักสิบหนึ่งกับสองเป็นหลักสิบบน
แมนถ้าไปประกอบบนล่างได้เรียกเรียกสุดนี่สบาย
ครับปู นี่ท่านผู้ชม
อืม
นี่ครับสูตรใหม่ย้อนหลังเดินดีนะครับท่านผู้ชมครับเดินหน้าก็คืองวดนี้ถือว่าเดินหน้าพี่น้อง
อืม แมน ปีกายอันสุดนี่ได้สามสิบกว่าเด้
ครับสามสิบกว่างวดบ่ปู
ค่ะ
แมนจึงหลุด
ครับจังหลุดมันบ่ครับปีนี้ก็เลยพึงอามา
อืม แมน เพิ่งมา
อ่างวดนี้
เพิ่งเนี้ยมอยู่หันบ่เขาไว้ที่
อืม ครับ
เราเชียงเชียงไว้อันนี้เลยต้องเปิดเผยนะเปิดไปรถ
ครับผม อ่า
อืมแล้วก็อันนี้เขาก็เอาแบบเก่ามาเห็นละนี่เอาตัวเก่านี่เอาซี
ครับ
หาหลักหน่วยได้บ้านหลักหน่วยบน
ครับ
สี่ เฮาบวกกันสามเทียหรือสี่คูณสามละหลักร้อยคูณสามนี่วิธีเฮ็ดอะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาบวกหลักหน่วยรางในใจมาบวกหลักหน่วยราง
ครับ
สี่สามสิบสองสองบวกศูนย์ได้สองกับสามเอาสองตัวอืมมาออกหาสอง
ครับ ครับ
นี่ก็ หก สามสิบแปดแปดบวกห้าเท่ากับสามสามกับสี่
ครับ
มาต่อมากับแปดสามยี่สิบสี่หรือสี่บวกสามเป็นเจ็ดเจ็ดกับแปดเพิ่มไว้
ครับ
มาต่อมากับเก้าสามยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก
ในหกกับเจ็ด
สิบหกหกกับเจ็ด
ครับ
ต่อมากับเก้าสามยี่สิบเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดกับเก้า
แปดกับเก้ามาเก้า
แมนแล้วก็นี่หลักหน่วยนี่
งวดนี้
มาสอง
ครับ
ออกห้าสอง
ครับ
มาสามออกเจ็ดสาม
ครับ
มาเจ็ดออกศูนย์เจ็ด
ครับ
มาหกออกศูนย์หกเมื่อกี้นี่มาเก้า
ออกศูนย์เก้า
ออก ออกหนึ่งเก้า
อ่า ออกหนึ่งเก้า
วันนี้ก็ห้ากับหก
งวดนี้นะครับเนาะ
และ
หลักร้อยคือศูนย์ศูนย์บวกกันสามครั้งได้ศูนย์
อืม แมน
บวกบวกหลักหน่วยล่างห้าได้เท่ากับห้ากับหกครับ
แมนเออวิธีเฮ็ดนะ
งวดนี้หลักหน่วยคือห้ากับหก นะครับพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วย
แล้วก็เออแล้วถ้าคือผู้ที่เรียนนี่เรียนหวังผลเด้อ
ครับ ครับ
ถ้ากันไว้เนี่ย คือเลขมันมาสอง มาสามมาเจ็ดหลักหน่วยนี่มาหกมาแปด
ครับ
โอ้บ่แม่นมาเก้านี่
ครับ
มาเปลี่ยนทางเดินได้เลยเลยเปลี่ยนแล้วที่กี่มามาตรงนี้
ครับ
มาเปลี่ยนมาเป็นเก้านี่วันนี้ตัวตรงมันคือหกถ้าลดมานี่เลขเฮาทางเดินเฮามันสิบ่เกินนี่
ครับ
มันบ่ขามมันสิเป็นเจ็ด
อืมค่ะ
ครับ
ถ้ากันไว้นี่คือเจ็ด
กันไว้คือเจ็ดนะครับปู
แม่น ตาเบาๆไว้เออแต่ว่ากันกันทุนนะเรียนเพื่อนั่นไปคือหลักหน่วยนี่ห้าหกเจ็ด
อ่า ครับ ครับผม
บนอย่างเดียวนี่แหละห้าหกเจ็ดเป็นหลักหน่วยบน
เอา ท่านผู้ชมนะครับเนาะสูตรเลขวิ่งนะครับเนาะครับสูตรเลขวิ่งและการลักซิบลักหน่วยที่ว่า
อืม
กับงวดนี้ครับปูไลสูตรย้อนหลังให้เบิ่งนะพี่น้องนะครับเดินดีนะครับถือว่างวดนี้เดินจะเดินเดินหลังเดินดีงวดนี้เดินหน้าพี่น้องได้หนึ่งกับสอง
แม่ แล้วก็
ครับเป็นเลขวิ่งได้เลย
เพื่อเพื่อนั่นเด้อนี่
ครับ
เพิ่มอีกตัวนึงนี่คือสามเด้อเออคือกันตัวกันนี่เพราะ
ครับผม อ๋อกันตัวกันคือสาม
มันมาห้า มาห้าออกห้า ห้าสองมาเจ็ดออกเจ็ดสามหลักสิบเนี่ยมาศูนย์
ครับ
มาศูนย์เออออกศูนย์เจ็ดศูนย์หกแล้วก็มาหนึ่งนี่มันมาตัวนี้ซับหน้าซับหลังอยู่นี่มันซับครับ
ครับ
ถ้ารุดนี่ แค่สาม
ครับ
เนี่ยเอาเอาเลขสามตัวหนึ่งสองสามนี่ไปใส่ห้าหกเจ็ดบนไม่ต้องกลับตอนนี้เนี่ยคือให้นักให้นักสี่ตัวนี่
ครับ ครับปู
นั่นแหละแค่นี้แหละ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับนี่นี่คือสูตรไม้ปูนะพี่น้องนะหลักสิบบนคือหนึ่งกับสองนะครับตัวรองคือสามหลักหน่วยบนคือห้าหกนะครับตัวเจ็ดคือตัวรองจับใส่กันเอานะพี่น้องเนาะ
งาน งาน ตัวกัน
ครับตัวกัน
ไม่ต้องกลับอืม
ครับ
นั่นแหละ
ตรงๆนะพี่น้องตรงๆเอาบาดนี้เบิ่งสูตรปูที่ปูลงให้ไว้
งาน
ท่านผู้ชมนี่ครับสูตรต่องวด
ตัวใดมันตรงกันเนี่ยพยายามตัวใดตัวตรงกันเนี่ย
อ่า นี่ครับสูตรในตารางปู
อืม
ท่านผู้ชม นะครับเนาะสูตรในตารางงวดที่ผ่านมาเข่าสามตัวได้พี่น้องศูนย์หนึ่งเก้านี่ครับในตารางงวดนี้มีหามีหกมีแปดมีสามมีสูตรมีหนึ่งอันนี้เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครับเด่นบนล่างเด่นหกกับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมล่างปูจับให้ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าตัวกันคือศูนย์หกหนึ่งหก ชุดบน ครับบนห้าหกสามห้าแปดสามหกสามห้าสามหกศูนย์หกหนึ่งพี่น้องถ้าชอบแปดสามตัดเอาครับจะตั้งจากสูตรนี้ได้พี่น้องสูตรใหม่นะครับเนาะ
อันนี้เฮ็ด เฮ็ดก่อนนะลบก่อน
ถ้าสูตรใหม่นี่พี่น้องถ้าวิ่งนะครับเราขอประกาศปูปูวาถ้ากดตัวกันตัวร่องคือ อ่าสิบบนครับตัวนี้จะ
เออสาม กัน สาม
สามตัวกันพี่น้อง
อันนี้กันเจ็ด
ครับอันนี้ตัวกัน
หลักสิบ
หลักกันนี่พี่น้องเด้อ
อันนี้เจ็ด
อันนี้กันเจ็ด นะพี่น้องเนาะครับ
ถ้ารุ่นนี้ถ้ารุ่นนี้โอกาสลดยากนะ
อ่าตัวกันนะครับเนาะ
กันไว้ กันเต้าให้เบาๆไว้
ครับปู
กันทุน
ถ้าวิ่งวิ่งได้เลยครับหนึ่งกับสอง
แม่น
นะครับท่านผู้ชมเขียนเขียนวิ่งกันครับผม
เลยเลยหนึ่งกับสอง
วิ่งบน
บนล่าง
หนึ่งกับสองปูวิ่งบนล่าง
แม่นเพราะว่า
ครับ
ถ้าวิ่งถ้าเงินวิ่งมันบ่รู้ได้เห็นปะที่เขาอะไรมัน
เป็นบนล่างเลยปปูหนึ่งกับสองเนี่ย
เออถ้าจะวิ่งนี่เห็นปะ
ครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง
มันจะได้จักเด้งจังหวะนี่เออ บ่ทั้งเออ
ถ้าสูตรนี้เน้นบนนะปูเนาะ
แม่น
ครับถ้าบนล่างหนึ่ง
เออหลักสิบบน
หนึ่งกับสองครับถ้าวิ่ง
อืม
นี่พี่น้องครับเนาะ
ถ้าถ้าถ้าวิ่งใช่ปะล่างบนมันได้แค่สองเด้ง
มามาได้ล่างบนแต่เน้นบนนะปูเนาะ
แมนแมน
เน้นบนท่านผู้ชมสูตรนี้
มันเข้าอยู่ตลอดทั้งบนทั้งล่างพระหลวงทักเทียนี่เห็นปะ
ครับ
อันนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนี่ จะได้เทียละสองเด้งสองเด้งนะมันจะได้หลาย
วิ่ง เน้นบนด้วยพี่น้องเด้อชุดนี้หนึ่งกับสอง เน้นบนนะครับนี่อันนี้กันพี่น้องตัวกัน ชุดกัน
เอาประกอบคู่เพิ่นนำก็ได้นี่อันอีกอะไรนะ
อ่า
เอาเจ็ดใส่
ครับผม
เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ครับ
สองเจ็ดเท่านั้นเนาะ
แมนก็จะได้หนึ่ง
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
ครับแล้วก็
สามเจ็ด
แมน
ค่ะ
สามหกสามห้าสามหกสามเจ็ด
แมน
นะครับเราถ่ายจับธรรมักตัวนี้พี่น้องครับ
เออจับเอา
หนึ่งก็คือเพิ่มหนึ่งเจ็ดอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะครับสองหลักสองคือเพิ่มสองเจ็ดอีกตัวหนึ่งตัวกัน
แมน
แต่ว่าถ้าหลักสามนี่คือสามห้าสามหกสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อตัวกันนี่
อืม
ครับปูว่าตัวกันแต่ให้
คือกันไว้กันไว้
ให้เน้นสี่ชุดนี่เนาะปูเนาะ
แมนคือมันแค่กันไว้อืม
ครับอ่ากระตรงนี่ครับพี่น้อง เน้นเน้นปูเน้นปูวงไห้ด้วยครับหนึ่งหกนี่
คือหัวแรกบ้านหลุดหรอกหัวแรก
ครับผม เอาตามนี้พี่น้อง นี่คือเป็นสูตรสูตรใหม่นะครับย้อนหลังเดินดี
แล้ว แล้วครับ มันก็ตรงกันกับในตารางเขาเด้
ตรงนี่ปูนี่ครับผม
เออพยายามมึงเอานี่
ครับผม
ในตารางเขาบ่ได้ปักหลักอันหลักสิบหลักหน่วยบ่ได้ปักเห็นปะ
ครับ
เออ
หกหนึ่งหนึ่งหกนี่ของปูกับเน้นได้พี่น้องนี่ครับชุดเด่นวิ่ง
นี่มันมันเป็นเลขเรียนเขาอยู่แล้ว
ครับแต่ว่าถ้าย้ำเลขวิ่งนี่พี่น้องวิ่งนะครับนอนเลขวิ่งปูเจ็ดสองคือวิ่งหนึ่งกับสองนะครับเนาะเน้นบน
แม่น
วิ่งได้บนล่างนะพี่น้องนะครับท่านผู้ชม ครับเอา
มาหลักร้อย
ครับ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณขอบคุณปูพี่น้อง ครับเอาขอ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะ โชคดีนะครับเนาะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอยังไม่ยังอยู่มันคนยืนเด้อครับผม พอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ